นะครับท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วมังคุดนะฮะเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่ปลูกทั้งประเทศแหละนะครับแล้วก็ประเทศไทยนั้นมีผลผลิตมากที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับซึ่งนี่เป็นข้อมูลนะฮะจากกระทรวงเกษตรว่างั้นเถอะนะครับภาคตะวันออกปีนี้นั้นมีผลผลิตคาดการณ์ประมาณ 106,000 กว่าตันนะครับใน 106,000 กว่าตันเนี่ย หลักๆอยู่ที่จันทบุรีเมืองจันทร์นี่แหละนะครับ 71,000 กว่าตันนะครับรองลงมาที่ตราดนะฮะ 20,000 กว่าตันนะครับแล้วก็ระยองเนี่ยประมาณ 12,000 ตันนะครับผลผลิตมังคุดในตลาดเนี่ยนะครับ 45% ส่งออกไปต่างประเทศ 45% นะก็ทานกันในประเทศนี่แหละนะครับแล้วก็ 10% นั้นมีการแปรรูปนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่าจากข้อมูลนะครับมังคุดปีนี้ครับต้นฤดูกาลเนี่ยผลผลิตออกช้า พอผลผลิตออกช้าครับ demand supply นะฮะก็บอกว่า ต้นฤดูกาลราคาสูง 200-300 บาทต่อกิโลกรัมที่เป็นข่าวนะฮะแถวจันทร์นี้ก็แถวคิชกูฏ คือคนไทยทานไม่ลง <laughs> เถอะโอ้ถ้าโลละ200นี่ไม่ไหวนะครับแต่เป็นต้นฤดูกาลไงก็ผลผลิตผลไม้ทุกชนิดแหละฮะต้นฤดูกาลก็จะสูงทุเรียนก็เหมือนกันนะครับพอกลางฤดูกาลเนี่ยผลผลิตเริ่มออกแต่ยังไม่เยอะนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ100 บาทต่อกิโลกรัมแต่ช่วงปลายฤดูกาลครับผลผลิตเริ่มออกเยอะเพราะปีนี้ออกช้า ฤดูราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ80 บาทล่าสุดบอกว่าอยู่ประมาณ60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับนี่เป็นวงจรของมังคุดในปีนี้นะครับ นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับ สิ่งสำคัญเขาบอกว่าปกติเนี่ยข้อมูลนะบอกว่า มังคุดเนี่ยจะออกมากช่วงเดือนพฤษภาคมแต่ปีนี้ออกล่าช้านะจากการไปพูดคุยกับเกษตรกรบอกว่า คือช่วงหนาวมันหนาวนาน ทำให้มังคุดเนี่ยออกดอกช้ามันก็เลยทำให้ผลผลิตปีนี้ช้าและ น้อยกว่าทุกๆปีด้วยนะครับตรงนี้สำคัญนะฮะผลผลิตออกช้าและออกน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้นะเมื่อผลผลิตออกเยอะราคาก็จะเริ่มลดลงลดลงจริงๆราคาก็จะบอกว่าตกต่ำก็ไม่ตกต่ำนะแต่ราคาที่ตกกว่าช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเป็นเพราะอย่างนี้ครับจากข้อมูลเขาบอกว่าเนื่องจากผลผลิตออกช้าก็เลยจะไปชนกับผลผลิตของจีนนะครับโดยเฉพาะยิ่งเขาบอกว่าช่วงนี้นั้นผลไม้จีนเริ่มออกสู่ตลาดตั้งแต่วันที่ 14-15 มิถุนายนเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นผลไม้มังคุดจากไทยที่ส่งไปตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนราคาก็จะเริ่มตกลงตกลงอันนี้ก็เป็นไปตามธรรมชาตินะฮะเพราะว่าเมื่อเราไปเจอกับผลไม้จีนนะครับนอกจากนี้ครับ มังคุดไทยในตลาดหลักของจีนอยู่ที่เมืองกวางโจวแล้วบอกว่าปีนี้ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิด -19 ด้วยก็เลยทำให้ส่งผลกระทบกับเรื่องราคา และปัญหาสำคัญนะฮะตั้งแต่ปี 2 ปีที่ผ่านมาคือเรื่องของแรงงานที่ขาดแคลน แรงงานในการคัดผลผลิตแรงงานที่ลง ทำให้การส่งออกทำให้การส่งสินค้าเนี่ยล่าช้าก็ส่งผลกระทบ ต่อเรื่องของราคาของมังคุดที่ตกลงด้วยนะครับนี่คือ ปัจจัย ที่ส่งผลต่อราคาของมังคุดในตลาดในปัจจุบันด้วยนะครับ ข้อมูลสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องการส่งออกมังคุดนั้นอย่างที่บอกครับว่าผลผลิตของไทยนั้น 45% ส่งออกต่างประเทศ 45% เนี่ยรับประทานในประเทศอย่างเนี้ยตอนนี้เขากำลังมีโครงการลดเล่นะฮะไปส่งเสริมการรับประทานผลไม้ทั่วประเทศนี่แหละ 45% ที่ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นตลาดจีน ปีที่แล้วครับเขาบอกว่าจีนนี่นำเข้ามังคุดนะฮะกว่า 360,000 ตัน แล้วก็เป็นมังคุดจากไทยประมาณ 257,000 ตัน ซึ่งดูตัวเลขเหมือนจะเยอะนะฮะก็เยอะที่สุดแหละในการนำเข้านะครับ ซึ่งการนำเข้ามังคุดของจีนเนี่ยก็มาจากประเทศแถบอาเซียนเนี่ยประมาณ 10 กว่าประเทศ แต่ข้อมูลปี 2562 เนี่ย 90% นะของมังคุดที่นำเข้าจีนเป็นของไทย พอปี 63 ก็เริ่มลดลงมาหน่อย แต่อย่างไรก็ตามครับมูลค่านะฮะเรื่องของตลาดมังคุดในจีนที่ส่งไปเนี่ยกว่า 573 ล้านเหรียญซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แต่ท่านผู้ชมครับ ตลาดส่งออกนะครับเรื่องของมังคุดเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะจีนเท่านั้นนะครับ ยังมีเวียดนามด้วยแม้ว่าจีนนะจะเป็นตลาดใหญ่ 2 ใน 3 ครับที่ส่งออกมังคุดก็คือ 64% นั้นส่งไปจีน แต่ก็ยังมีตลาดเวียดนามนะฮะอีก 25% แล้วก็ตลาดมาเลเซียอีกประมาณ 2% เศษน่าจะเป็นมังคุดใต้นะครับนี่คือภาพรวมของการส่งออกของมูลค่าแล้วก็กลไกนะฮะ แล้วก็ปัจจัยของราคามังคุดนะครับในช่วงนี้มีทั้งสูงมีทั้งกลางมีทั้งต่ำแต่อย่างไรก็ตามฮะเขาบอกว่าราคาช่วงนี้นั้นยังเป็นราคามังคุดที่เฉลี่ยแล้วนั้นสูงกว่าปีก่อนๆก็ยังเป็นราคาที่เกษตรกรนั้นรับได้แต่ปัญหาจริงอยู่ที่เรื่องแรงงานนะครับ